ใครๆเห็นก็ตอบได้ว่า อันนี้ก็คือ maikwansuea ไม่มีใครเรียกพลาสติกแขวนเสื้อเลย เพราะว่า เป็นที่รู้กัน แล้วอย่างนี้ล่ะ อย่างเนี้ยมันก็ยาว นะ ยาวเนี่ยถ้าวัดได้เท่ากับเนี่ย วัดไปสิ เท่ากับ เดี๋ยว นี่ 27 นิ้วอ่ะ อันเนี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ ก็เรียกว่า เป็นไม้แขวน แต่แขวนเสื้อไม่ได้อ่ะอ๋อถ้าจะแขวนเสื้อได้ก็ เสื้ออะไร คงเสื้อคลุมตัวใหญ่ๆ อันนี้เป็นการซื้อมาจากร้าน สินค้าของญี่ปุ่นน่ะ ซื้อมาอันละ60 บาท ซื้อมาเป็น10 กว่าปีแล้ว คงจะแขวนเสื้อกิโมโนของชาวญี่ปุ่นละมั้งเนี่ย แต่เราก็เอามาประยุกต์ใช้แขวนได้ การ แขวน ผ้าเช็ดตัว ได้ดีทีเดียวแหละ แล้วคนไทยก็ไม่ได้ผลิตอย่างนี้ขายนะ ซื้อได้เฉพาะร้านของ สินค้าญี่ปุ่นน่ะ นี่เป็นไม้แขวน เขาคงจะเรียกเสื้อแหละ แต่เรียกว่า ไม้แขวนผ้าเช็ดตัว